ถ้าย้อนไปสัก 30 ปีนะครับแม่กำปองนี่ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่กันดารมากๆมาที่นี่ต้องเดินด้วยเท้า 2524 ในหลวงกับพระราชินีเสด็จพระองค์ท่านได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าของน้ำ ท่านก็ดำริว่าน้ำเนี่ยสามารถที่จะเอาผลิตไฟฟ้าใช้ได้ แล้วปลายปี 2525 สร้าง ปลายปี 2526 ได้ใช้เพราะว่าคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น ทุกวันนี้บริหารในรูปแบบของสหกรณ์เช่นโฮมสเตย์ ตอนนี้ทุกคนไม่ว่างงานกัน นี่ก็ถือว่าเป็นเพราะในหลวง ที่ท่านได้มี เสด็จเข้ามาตรงนี้จริงๆผมขออนุญาตอู้เป็นภาษาเหนือนะครับที่จะ บอกคือทางในหลวงเพิ่นนะครับลูกหลานของพระองค์ท่านนะครับที่อยู่ตรงหมู่บ้านแม่กำปองเนี่ยมีความสุขกันทุกคนขอคือพระองค์ท่านมาต้องเป็นห่วง หมู่เฮาแล้วนะครับ